สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ top สิบสำหรับกองกลางหรือว่าตำแหน่ง ซี เอ็ม นั่นเองนะครับ ที่แบบว่าน่าใช้ที่สุดแล้ว แล้วก็ซื้อมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งเลยใน top สิบ ที่ผมคิดว่าน่าจะเก่ง แล้วก็มีประสิทธิภาพในการซื้อมาเสริมทีมนะครับ ก็เป็น top สิบ ที่ผมจัดขึ้นมา ก็สามารถไปเลือกใช้ได้นะครับ แล้วผมก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับ สิบ กันเลยนะครับ อันดับ สิบ นะครับ ผมก็ยังยกให้เป็นอ่าโซเตสโคปาตัวนี้เลยนะครับ ปกติโซเตสเนี่ยมันจะมีร่าง ซี เอ เอ็ม ซะส่วนใหญ่ก็คือกองกลางตัวรุกนั่นเองนะครับ แล้วก็พอพอมากิจโคปาเนี่ยโซเตสกลับมาร่าง ซี เอ็ม นะครับ จริงๆโซเตสอะผมว่ามันมันเหมาะกับ ซี เอ็ม มากกว่านะครับ แต่มาร่างนี้เราก็สามารถเอาไปเล่นกลางได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้ถ้าเป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้มเนี่ยผมแนะนำให้เป็นอัพกล้ามไปเลยหรือว่าส่งบอลก็ได้ครับ แต่ผมว่าโซเตสร่างนี้น่าอัพส่งบอลมากกว่านะ เพราะว่ามันจะเป็นกองกลางแบบสายเกมรุกซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อัพส่งบอลไปเวลสามไปเลยครับเนี่ยครับแล้วก็ แล้วก็อัพเป็นตัวทำเกมโซเตสจะเป็นตัวทำเกมนะครับ เพราะว่า work rate เนี่ยจะเป็นแบบสูงกลางนะครับ พลังแฝงก็จะมีแค่เหนือชั้นยิงไกลนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเลนแล้วก็ยิงอะไรเนี่ยทำชิ่งทำชิ่งได้ค่อนข้างที่จะง่ายดายเพราะว่ามีพลังแฝงเหนือชั้นด้วยยิงได้ทุกท่าส่งได้แบบทุกท่าด้วยนะครับ ก็ให้อัพเป็นส่งบอลแล้วกันนะครับ ส่วนราคาเนี่ยเม็ดส้มค่อนข้างถูกนะประมาณ สองร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็เม็ดแดงประมาณ ร้อยห้าสิบ ล้านครับ ค่าพลังเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโซเตสถ้าเป็นร่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยพิ้วเหมือนร่างกองกลางตัวรุกนะ ก็แนะนำให้อัพส่งบอลไปเลย ก็จะได้ความว่องไวเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ก็มันจะบวก สิบ ถ้าเป็นเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยมันจะบวกเป็น หนึ่งร้อย เป๊ะเลยครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมนะตอนนี้ผมว่ายังเล่นได้แบบสบายๆครับ ก็รูปร่างมันค่อนข้างที่จะสูงใหญ่แล้วก็ยิงค่อนข้างที่จะคมเป็นจุดเด่นของกองกลางตัวรุกเลย ก็ไปหาจัดได้ครับ ก็ยกให้เป็นโซเตสเป็นอันดับ สิบ นะครับ โอเคครับ ส่วนอันดับ เก้า นะ ผมก็ยกให้เป็นมิเชลบัลลักนะครับ ก็เป็นกองกลางไอคอนของกิจทีเอสนะ ที่ค่าพลังที่ยังแบกอยู่นะ ตอนนี้นะค่าพลังยังสวยอยู่นะครับ ก็สังเกตได้เลยครับ ก็ค่าพลังเนี่ยฝีเท้าเนี่ยการยิงการยิงอ่ะยังสวยอยู่นะ การส่งบอลก็ดีด้วยเลี้ยงบอลพลังเกมรับ แล้วก็สภาพร่างกายก็ยังดีอยู่นะ รูปร่างก็สูงใหญ่ พลังงานก็โอเคเลยครับ ห้า ดาวนะวิ่งได้ทั้งเกมนะท่า skill ก็ สี่ ดาว ก็แนะนำให้บัลลักเนี่ยสามารถอัพเป็นกล้ามหรือโล่ได้ ถ้าเรารู้สึกว่าบัลลักมันเราอัพโล่ปุ๊บเวลสามปุ๊บเล่นในเกมมันก็ยังเติมวะอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าตัวตัว ซี ดี เอ็ม หรือว่า ซี เอ็ม เรามันอาจจะไม่เติมทำให้บัลลักเนี่ยมันต้องเติมขึ้นไปนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเป็นแบบนั้นเราก็สามารถอัพเป็นกล้ามเวลสามได้นะครับเนี่ยเป็นกล้ามกับโล่นะแต่ผมแนะนำให้อัพเป็นโล่เลยครับเพราะว่าพลังเกมรับมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแปดสิบห้านะครับส่วนสภาพร่างกายเนี่ยบัลลักเนี่ยดีอยู่แล้วสูงใหญ่อยู่แล้วก็สภาพร่างกายคือดี เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ work rate ก็จะเป็นแบบกลางสูงแล้วก็มีพลังแฝงฟรีคิกทรงพลังยิงไกลมงลูกทรงพลังสไตล์ของบัลลักก็คือเป็นกองกลางที่ เน้นส่งบอลแล้วก็ยิงไกลซะส่วนใหญ่แล้วก็เล่นเกมรับนะครับก็จะไม่เหมาะกับการเอาไปวิ่งเลี้ยงเลนเช็คกดสงง skill เนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเหมาะกับไมเคิลบัลลักนะครับก็ถ้าเกิดใครแบบชอบแบบกองกลางทะลุทะลวงเหมือนเหมือนตัวใหญ่ๆแบบโซกเตสเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ตัวนั้นจะเลี้ยงไปกับบอลได้ดีกว่าบัลลักนะครับก็ตัวนี้ถ้าใครเล่นบัลลักก็แนะนำให้ส่งบอลจ่ายบอลแล้วก็ยิงผมว่าเหมาะหรือว่าวิ่งเล่นเกมรับเนี่ยก็ได้นะครับเพราะรูปร่างค่อนข้างจะดีเลยนะครับค่าพลังก็ประมาณนี้นะครับผมว่าค่อนข้างที่จะสวยนะผมว่าเป็นกองกลาง ซี เอ็ม ที่ยืนตำแหน่งดีแล้วก็ไม่ลอยมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เล่นเกมรับได้นะครับราคาก็หนึ่งร้อยหกสิบล้านเม็ดแดงก็หนึ่งร้อยยี่สิบผมว่าถูกมากๆนะสำหรับค่าพลังประมาณนี้นะครับ จริงๆโซเตสแพงกว่าเยอะเลยนะครับก็บัลลักก็ค่อนข้างที่จะถูกแล้วก็ใช้งานค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับก็เชียร์เป็นบัลลักเลยนะครับสำหรับอันดับเก้านะครับ ส่วนอันดับแปดก็จะเป็นกองกลางที่แบบนอกกระแสแล้วก็ไม่ค่อยมีคนนิยมใช้นะครับด้วยรูปร่างสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองแล้วก็น้ำหนักหกสิบหกก็คือตัวรูปร่างเล็กเลยก็คือลูก้าโมดิชนะตัวนี้ก็ถนัดเท้าขวานะครับเท้าซ้ายก็เป็นสี่นะครับพลังงานก็ สี่จุดห้า นะครับท่า skill ก็สี่ดาวนะครับแล้วก็พลังที่เด่นๆของโมดิชเลยก็คือการเลี้ยงบอลการส่งบอลนี่คือเป็นจุดเด่นของโมดิชเลยถ้าถามว่าโมดิชเนี่ยเราจะอัพอะไรถ้าเกิดเราเป็นชอบเล่นแบบกองกลางที่แบบว่าไม่ติดจริงๆโมดิชไม่ได้ติด meta เลยนะเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะเล็กแต่ถ้าเราไม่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 ซีเรียสเรื่องของ meta ไม่อยากตามใครผมว่าโมดิชเล่นสนุกมากๆนะครับก็คือมันแย่งบอลมีความคล่องตัวแล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้ามากๆครับสำหรับกองกลางสายปั้นเกมนะก็ work rate ก็จะเป็นแบบกลางๆนะพลังแฝงคือครบมากๆนะเล่นได้หลายโหมดเลยครับ Manager with A Head to Head เนี่ยสบายครับพลังแฝงแบบครบครันมากๆจะเป็นกองกลางสาย playmaker คือยืนปักหลักแล้วก็ไม่ไม่ไม่ถนัดเกมรับไม่ถนัดเกมรุกมากก็คือเป็นกองกลางแบบสาย playmaker นะครับราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบหกล้านสำหรับเม็ดส้มเม็ดแดงก็ประมาณอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิดๆนะครับค่าพลังก็อย่างที่ผมบอกนะมันจะเด่นในเรื่องของการเลี้ยงบอลแล้วก็การส่งบอลซะส่วนใหญ่นะครับสภาพร่างกายอะไรเนี่ยก็คือเจ็ดสิบก็โมดิตตัวนี้มันอัพได้หลายแบบมากเลยครับถ้าเราเล่น manager เราก็แนะนำให้อัพส่งบอลไปเลยครับแต่ถ้าเราเล่น head to head ผมว่าไปเสริมจุดอ่อนมันได้เลยครับพวกสภาพร่างกายอะไรพวกเนี้ยผมว่ามันน้อยไปหน่อยก็อัพกล้ามไปเลยครับอัพกล้ามไปเลยครับเราก็จะได้เรื่องของการควบคุมบอลความแข็งแรงสมดุลที่ดีขึ้นนะครับเวลาเก็บบอลนะครับแล้วก็จะเป็น box to box ไปเลยครับแต่เล่นในเกมผมว่ามันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนปกตินะครับก็จะได้พลังงานเพิ่มขึ้นด้วยครับพลังงานบวกสิบ ก็พลังงานของโมดิก็จะเป็นห้าดาวถ้าเกิดเราอัพอ่าเป็น box to box นะครับแต่ผมเคยอัพโล่แล้วผมว่ามันไม่ค่อย work นะผมว่าโมดิตอัพโล่ไม่ค่อย work ครับผมแนะนำให้อัพกล้ามเพื่อเพิ่ม จุดอ่อนมันดีกว่าครับให้มันเริ่มแบบร่างกายให้มันแข็งขึ้นแต่จริงๆอ่ะถึงเราจะอัพกล้ามไปแล้วรูปร่างมันค่อนข้างที่จะเล็กอ่ะผมว่ามันก็มีโอกาสโดนชนมากกว่าครับก็ระวังในเรื่องของการโดน tackle หรือว่าการเบียดของแดนกลางของฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าโมดิตเนี่ยมันค่อนข้างตัวเล็กนิดนึงนะครับมันมันรูปร่างเหมือนปีกเลยครับก็ให้เน้นเรื่องของการออกบอลแล้วก็การพาบอลไปผมว่ามันแย่งบอลโมดิตยากๆนะเวลาฝั่งตรงข้ามมาแย่งโมดิตเพราะว่ามันพลิกบอลได้ค่อนข้างเยอะไวเลยก็เชียร์เป็นโมดิตเป็นอันดับแปดนะครับ ส่วนอันดับ เจ็ด ก็ยกให้เป็นเบลลิงแฮมนะ ก็ถ้าเกิดใครแบบเน้นเกมรุกสำหรับเบลลิงแฮมผมว่าไปเล่นร่างยูโร The Moment ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ แต่ตัวนี้จะมีดีกว่าตัวยูโรก็คือเรื่องของเกมรับนะ ผมว่าเกมรับมันค่อนข้างจะแน่นกว่านะครับ มีพลังแฝงเน้น tackle ด้วยตัว ถ้าเกิดใครชอบเก็บเกมเบลลิงแฮมแบบเกมรุกไปตัวยูโรได้เลยนะครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะไม่มีเน้น tackle นะ ก็จะเป็นเรื่องของจักรยานอากาศแล้วก็เหนือชั้นนะครับ work rate ของเบลลิงแฮมก็คือกองกลางสาย box to box ก็คือวิ่งขึ้นวิ่งลงเล่นได้ทุกอย่างเลยครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับ meta ปัจจุบันนะที่สามารถเล่นเกมรุกเกมรับได้นะครับ แล้วก็รูปร่างเนี่ยดีมากๆ ส่วนสูงน้ำหนักโอเคเลยนะครับถนัดเท้าขวาซ้ายเป็นสี่นะครับ พลังงานวิ่งได้ทั้งเกม ถ้า skill move ก็สี่ดาวก็ค่อนข้างครบนะ ผมว่าครบเลย ฝีเท้า เก้าสิบสาม การยิงโอเคเลยนะ ส่งบอลก็โอเคนะ เลี้ยงบอล แล้วก็การตั้งรับสภาพร่างกายคือว่าดี ผมแนะนำให้เบลลิงแฮมเนี่ยอัพเป็นโล่ดีกว่านะครับอัพเป็นโล่เพื่อเพื่อเสริมพลังเกมรับเพราะว่าพลังเกมรุกผมว่ามันสวยอยู่แล้ว เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เก้าสิบหกหมดเลย ก็แนะนำให้อัพเป็นโล่แล้วก็เป็นกล้ามนะ กล้ามถ้าเราอัพกล้ามเป็นเวลหนึ่งเนี่ยกล้ามก็สภาพร่างกายก็จะเป็น เก้าสิบ ส่วนเกมรับเนี่ยก็ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นะประมาณนี้ครับถ้าเกิดเราอัพเวลสามนะครับแล้วก็อัพมาเป็นอันนี้กองกลางตัวตัดเกมนะครับแต่จริงๆ work rate มันทำให้มันเติมอยู่แล้วมันไม่ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่ามันจะเป็นกองกลางไม่เติมอะไรนะครับจริงๆ work rate มันสูงสูงมันวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมอยู่แล้วแล้วก็มีความพลิ้วค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับรูปร่าง เมลลิงแฮมนี่คือดีนะผมว่าค่อนข้างแย่งบอลเก่งแล้วก็มีประโยชน์เกมรุกเกมรับก็คือหลากหลาย แล้วก็สมดุลมากๆนะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าล้านสำหรับเม็ดส้มเม็ดแดงก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยผมว่าไปจัดได้เลยสำหรับเบลลิงแฮม ที เอส นะค่อนข้างที่จะคุ้มเลย ก็ยกให้เป็นอันดับ เจ็ด นะครับสำหรับกองกลางนะตอนนี้นะ ส่วนอันดับ หก ราคาอาจจะแรงนิดหนึ่งนะด้วย โอ วี อาร์ ร้อยหนึ่งนะครับก็ยกให้เป็นแฟรงค์ไลกาดนะตัวนี้พลังแฝงไม่มีเลยนะแต่เล่นจริงๆ เอ ไอ ของไลกาดเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นมากมากขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นร่าง ร่างทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยผมว่าพี่มันมามาร่าง ซี บี อันนั้นก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วแต่มาร่างเนี่ยคือเริ่มจะดีขึ้นแล้วเพราะว่าฝีทงฝีเท้าเนี่ยความไวเริ่มดีขึ้นแล้วแล้วก็พลังเกมรับการส่งบอลเริ่มดีมากๆนะครับแต่ตัวนี้เสียดายที่พลังแฝงมันไม่มีนะผมว่าถ้าเกิดมันมีเน้น tackle อ่ะมันเป็นกองกลางที่แบบปักหลักมากกว่านะครับแล้วก็เล่นเกมรับเก่งแล้วก็ตัดบงตัดบอลเก่งมากๆมีไอการแย่งบอลเข้าปะทะเนี่ยโคตรดีเลยนะครับเวลาเล่นในเกมนะครับก็ตัวนี้ถ้าใครไม่ติดเรื่องสามดาวตัวนี้จะมีประโยชน์มากๆครับก็จะอารมณ์แบบว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงได้เล่นเกมรับได้ค่อนข้างจะเด่นเลยแล้วก็เกมรุกผมว่าไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันมีสามดาวนะครับก็จะเน้นในเรื่องของ การจ่ายบอลซะส่วนใหญ่ครับแล้วเราบอลถึงไลกาดแล้วก็ให้ไลกาดเนี่ยคอยแทงบอลไม่ต้องเล่น skill เยอะเพราะเพราะว่ามันสามดาวครับก็มันจะเด่นในเรื่องของเกมรับซะส่วนใหญ่ใครเล่นกลาง ซี ดี เอ็ม คู่น่ะผมว่ามีไลกาดเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับเพราะว่าเกมรับมันมันดีมากๆนะครับถึงไม่มีพลังแฝงอะไรนะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงผมว่าต้องรออีกสักพักนะครับเพราะว่า โอ วี อาร์ มันเยอะด้วยนะครับความคุ้มค่าก็ตอนนี้ผมว่ายังแพงอยู่แต่ถ้าใครชอบก็จัด ถ้าเกิดใครชอบนะผมว่าจัดได้เลยนะ เพราะว่า เอ ไอ ดีมากๆ Manager ก็โอเคนะครับ พลังแฝงไม่มีแต่เล่นจริงๆ ผมว่ามันมันเหมือนจะอ่า buff ขึ้นมาเยอะนะครับปกติรายการเนี่ยไม่ค่อย meta ซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็มันมาอะไรเนี่ยค่าพลังเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเด่น ผมว่ามันเด่นที่สุดผมว่า ซี ดี เอ็ม คู่คือสำหรับรายการคือ The Best เลยนะ แต่เล่นกองกลางผมว่าก็ผ่านอยู่นะ แต่ผมว่า The Best คือต้องเป็น ซี ดี เอ็ม คู่รายการตัวนี้ก็แนะนำให้ให้เป็นอัพโลเลยละครับ เพราะว่ามันเด่นเกมรับมากๆครับ ก็เสริมจุดเด่นไปเลย เพราะว่าจุดเกมรุกเนี่ยผมว่าอัพส่งบอลอะไรไปผมว่าก็ไม่ช่วยอะไรนะ ผมว่ามันมันสามดาวด้วยก็จ่ายเน้นจ่ายสั้นๆ ค่าส่งบอลอะไรเนี่ยมันเยอะอยู่แล้ว ค่าการส่งบอลเนี่ยเก้าสิบเจ็ดนะครับ การเลี้ยงบอลมันก็น้อยครับ มันก็บ่งบอกถึงว่าเวลาเราเล่นรายการเนี่ยเราก็คือเน้นให้รายการเนี่ยออกบอลไม่ต้องพามันไปเลี้ยงเยอะ แล้วก็ให้มันขยันเล่นเกมรับซะส่วนใหญ่ดีกว่า ก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับสำหรับแฟรงค์ไลกาดนะครับ ส่วนอันดับ ห้า ก็ยกให้เป็นแพทริกวิเอล่านะ ตัวนี้ก็ยังมีความคุ้มค่าแล้วก็เหมาะกับ meta ณปัจจุบันอยู่นะครับ ด้วยท่า skill เนี่ยสามดาว แต่ถ้าถ้า skill ติดตัวเนี่ยเป็นเปลี่ยนเลนสามารถ lane change ได้นะครับ แล้วก็ความไวเนี่ยคือเวอร์นะ ผมว่ามันยังเวอร์อยู่นะถึงกิจกิจจะห่างหายไป สอง เดือนละ ก็ยังไหวอยู่ แล้วก็ speed เนี่ยเปิดมา เก้าสิบแปด ครับ พวกการยิงอ่ะกลางๆนะ การส่งบอล การเลี้ยงบอล แล้วก็เกมรับเนี่ยคือว่าอยู่ในระดับดีหมดเลย ก็คือ เก้าสิบห้า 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 up หมดเลยนะครับ ยกเว้นสภาพร่างกายครับ ก็วีล่าเนี่ยผมว่ามันสามารถอัพอัพโล่กับกล้ามได้นะครับ เพื่อเพื่อเพิ่มพลังในเรื่องของเกมรับวีด้าก็จะเป็นกองกลางสายเกมรับซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นกองกลางที่แบบว่าเติมไม่สูงเน้นเกมรับ แล้วก็วิ่งไวตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เสริมจุดเด่นมันไปเลยครับ ก็อัพโล่เวลสามไปเลยนะครับ อัพโล่เวลสามเลย ก็ไม่ต้องห่วงนะวีล่าวิ่งได้ทั้งเกมอยู่แล้ว ผมว่าเล่นได้หมดเลย ซี ดี เอ็ม ตัวเดียวกองกลาง ซี ดี เอ็ม คู่สบายครับ ก็มันจะเด่นในเรื่องของเกมรับซะส่วนใหญ่ ส่วนเกมรุกอะผมว่ามันแค่กลางๆพอถูๆไถๆได้นะครับ เพราะว่ามันมีท่า skill เปลี่ยนเลนติดตัวมาทำให้มันพอถูๆไถๆได้นะครับ แล้วก็มี work rate คือกลางสูงนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะโคตรถูก สองร้อย เอ็ม นะครับสำหรับวีล่านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มก็ยกให้เป็นอันดับ ห้า นะตอนนี้เลยที่กองกลางที่แบบคุ้มๆน่าซื้อ แล้วก็เสริมมามาเสริมทีมนะครับ ก็เชียร์เป็นวีล่าอันดับ ห้า นะครับ ส่วนอันดับ สี่ ที่คนค่อนข้างที่จะเล่นน้อยนะตอนนี้นะ ก็ยังเชียร์เป็นเควินเดบอยนะ พลังก็ยังสวยอยู่นะ เรื่องของเป็นเดบอยที่วิ่งไวที่สุด การนุงการยิงการส่งบอลการเลี้ยงบอลถือว่าดีเลย แล้วก็พลังเกมรับคือโคตรน้อยนะ เจ็ดสิบสี่ เกือบจะเป็นสีแดงละ แล้วก็พลังร่างกายคือ แปดสิบเอ็ด เควินเดบอยก็จะเป็นกองกลางสายเกมรุกนะ ตัวนี้ก็แนะนำให้อัพส่งบอลไปเลยครับ เพื่อเสริมเกมรุกนะ มันก็จะเป็นกองกลางสายเกมรุก เรื่องเกมรับเนี่ยเราตัดออกไปได้เลยครับ เพราะว่าเดบอยเนี่ยออกทะเลมากๆครับสำหรับเกมรับ แต่ถ้าเราเฮ้ยอยากให้มันเกมรับพอได้สักนิดนึงว่ะ อ่าเราก็ดูค่าพลังครับ พลังเกมรับเนี่ยมัน เจ็ดสิบสี่ สภาพร่างกายคือ แปดสิบเอ็ด นะครับ ก็เราสามารถอัพโลได้เป็นเวลสามนะครับ ก็พลังเกมรับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ นะ ถ้าเกิดโดยเฉลี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอัพเต็มเม็ดแดงเวลเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ย จริงๆเดบอยอัพได้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโล่หรือกล้ามนะผมแต่ผมว่าแนะนำให้อัพกล้ามไปเลยดีกว่า เพราะเพราะว่าอัพเกมรับไปมันก็ไม่เก่งครับเดบอยครับเกมรับนะผมแนะนำให้อัพกล้าม ก็ มีทางมีสองทางเลือกนะครับ ถ้าเราเน้นเกมรุกแบบจ๋าๆเลยก็อัพเดบอยเป็นส่งบอลเลย แต่ถ้าเราแบบเอ้ยให้มันเออพอช่วยเกมรับได้นิดหน่อย แล้วก็มีพลังงานที่เยอะขึ้น ก็แนะนำให้อัพกล้ามไปเลยครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะมันจะได้ลงมาวิ่งวงวิ่งเบียดได้ เพราะว่าเราอัพกล้ามเนี่ยพลังงานเนี่ยมันจะบวกสิบนะครับแล้วก็ทำให้มันวิ่งได้ทั้งเกมก็จะเป็นห้าดาวนะก็วิ่งได้ทั้งเกมเลย แต่ถ้าเรารับอัพส่งบอลเนี่ย พลังงานก็จะเป็น สี่จุดห้า ก็จะเน้นเกมรุกสัดส่วนใหญ่เกมรับเนี่ยคือไม่ได้เลยนะเรียกว่าไม่ได้เลย แล้วก็พลังแฝงเนี่ยคือเหมาะกับทุกโหมดเลย ความเป็นผู้นำส่งไกลยิงไกล playmaker ก็คือสายก้อยก็จุดเด่นของเดบอยก็คือเรื่องของการส่งบอลแล้วก็การยิงคือส่งอย่างกระจับวางครับเวลาส่งบอลคือแทบจะไม่ค่อยเบี้ยวนะเรียกส่วนน้อยที่จะเบี้ยวนะเดสำหรับเดบอยนะครับแล้วก็เรื่องของความไวตัวนี้คือโคตรดีนะ เก้าสี่ เก้าห้า ถือว่าดีนะปกติเดบอยเนี่ยมาช้าตลอด แต่เป็นตัว The Moment ตัวนี้คือวิ่งไวมาก แล้วก็มีค่าพลังที่ค่อนข้างที่จะสมส่วน แล้วก็โกงเลยว่ะเรียกว่าโกงสำหรับแนวรุกนะครับ ราคาก็ค่าสินสอดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ล้านค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะแล้วก็คนค่อนข้างที่จะเล่นน้อยนะ แต่ผมว่าเล่นจริงๆ ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ ก็มีแต่ถ้าเราใช้จุดเด่นมันมันเอามาเล่นเนี่ยผมว่าเราก็จะเสริมทีมได้ค่อนข้างจะดีเลย ก็เน้นเรื่องของการยิงการส่งบอลเนี่ยผมว่าเป็นจุดเด่นของเดบอยเลย แล้วก็ร่างนี้ก็วิ่งไวมากๆ ก็สามารถอัพกล้ามหรือส่งบอลก็ได้นะครับ ก็ยกให้เป็นเควินเดบอยอันดับสี่นะครับ ส่วนอันดับสามก็ยกให้เป็นซินดินซีดานเลยตัวนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะผมว่าตัวนี้มันมันค่อนข้างที่จะดีกว่าเดบอยนะสำหรับผมนะครับ เพราะว่ารูปร่างด้วยแล้วก็เรื่องของพลังเกมรับเนี่ยแปดสิบสามถ้าเป็นเดบอยเนี่ยเจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็ร่างกายอะไรดีความไวเนี่ยพอๆเดบอยเลย พลังงาน สี่จุดห้า นะครับถ้า skill ก็ ห้า ดาว แล้วก็เล่นได้ทั้ง ซี เอ็ม แล้วก็กองกลางนะครับ การยงการยิงการส่งบอลเนี่ยการเลี้ยงบอลเนี่ยโอเคเลยนะถืออยู่ในระดับที่สูงเลยนะครับแล้วก็พลังแฝงก็ยิงโค้งเหนือชั้นส่งไกล playmaker นะครับ ก็จะไม่ค่อยอ่าเยอะเหมือนเดบอยเดบอยมีพวกความเป็นผู้นำมียิงไกลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แต่ตัวนี้ก็ซีดานจากที่ผมสัมผัสมาก็คือตัวนี้คือยิงคมมากเก็บบอลดี แล้วก็โดนแย่งบอลยาก เวลาอ่าเอาตัวเอาหลังพิงอ่ากองหลังนะครับก็ค่อนข้างที่จะแย่งบอลยากกว่าเดบอยนะผมว่าตัวนี้เก็บบอลดี แล้วก็แย่งบอลยาก แล้วก็มีเวลา skill พิงเนี่ยไม่ค่อยล้มครับล้มยากมากๆครับเพราะว่ารูปร่างค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะครับแล้วก็ค่าพลังการเลี้ยงลูกเนี่ยค่อนข้างที่จะเวอร์นะเนี่ยครับถ้าเปิดมาเนี่ยการเลี้ยงลูกร้อยสองควบคุมบอลร้อยสี่นะครับความว่องไวตัวนี้ก็แนะนำให้อัพกล้ามไปเลยนะครับจริงๆมันอัพส่งบอลก็อัพได้นะแต่ถ้าเกิดอัพส่งบอลอ่ะผมว่ามันหมดไวไปหน่อยก็ถ้าใครมีสำรองอยู่แล้วก็สามารถอัพส่งบอลเป็นเวลสามได้นะครับแล้วก็เป็นตัวทำเกม แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีสำรองเนี่ยมีตัวเดียวเนี่ยมีโควต้าสำรองน้อยมี ซี เอ็ม ตัวเดียวต้องเปลี่ยนสองฝั่งอะไรเงี้ยผมว่าอัพกล้ามไปเลยนะครับก็ไม่ได้ไม่ไม่แย่ครับสำหรับการอัพกล้ามสำหรับซีดานผมว่าก็เพิ่มเรื่องของการเก็บบอลที่ดีสภาพร่างกายที่ดีนะครับก็แนะนำแต่ถ้าเป็นผมผมอัพกล้ามนะครับว่าเพราะว่าซีดานเนี่ยวิ่งได้ทั้งเกมแล้วก็มีจุดเด่นในเรื่องของการยิงการส่งบอลเนี่ยคือดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับราคาสินสอดอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบล้านค่อนข้างที่จะถูกกว่าเดบอยประมาณหกสิบล้านนะครับก็ หาไปจัดได้ครับตัวนี้ผมว่าค่อนข้าง meta อยู่นะสำหรับซินเนดินซีดานในตำแหน่ง ซี เอ็ม นะเนี่ยก็ถ้าเกิดมันไม่มีซีดาน ซี เอ็ม อ่ะผมว่าเดบอยน่าเล่นกว่านะแต่พอมีเดซีดานเนี่ยเดบอยทำให้ดู drop ๆลงไปเลยครับก็ค่าพลังซีดาน ที เอส เนี่ยคือโคตรเวอร์นะถึงกิจจะจบไปแล้วเหมือนวีล่าเลยก็คือค่าพลังเวอร์อยู่นะครับก็สามารถไปจัดได้สำหรับซีดานก็ยกให้เป็นอันดับสามเลยนะครับ ส่วนอันดับสองผมก็ยกให้เป็นยาย่าตูเร่นะเป็นกองกลางสาย box to box โนหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็น work rate แบบสูงๆ ปกติตูเร่ร่างเก่าก็จะมีแบบกลางๆกลางสูง แต่ร่างใหม่ตัวนี้ก็คือเป็น work rate แบบสูงๆนะครับ พลังแฝงคือโคตรครบนะ ยิงโค้ง เหนือชั้นยิงไกล playmaker ยิงไซด์กล้อยนะครับ ก็คือจบเลยเกมรุกนี่คือจบเลยเลยนะค่าพลังแฝงนี่คือเหมาะกับเกมรุกมากๆนะแล้วก็รูปร่างสูงใหญ่ด้วย แล้วก็ถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายเป็นสี่นะครับ แล้วก็ค่าพลังหน้าแรกเนี่ยคือพลังงานเนี่ยคือ ห้า ดาววิ่งได้ทั้งเกมครับท่า skill สี่ดาว ความไวเนี่ยพอๆกับเดบอยแล้วก็ซีดานเลยนะครับ แต่มีรูปร่างใหญ่นะ พลังการยิงโอเคเลยครับ แล้วก็การส่งบอลก็โอเค การเลี้ยงบอลก็โอเคนะครับ พลังเกมรับคือโอเคเลยนะ เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็ค่าร่างกายคือ ตัวนี้สามารถอัพได้ สอง อย่างนะครับ ถ้าผมก็ยังเชียร์เป็นทางอัพเป็น box to box นะ ถ้าเล่นเป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ก็อัพเป็น box to box เลยนะครับ ก็อัพเป็นสภาพร่างกาย แล้วก็อ่าอัพเป็นอ่าตรงนี้เลย box to box เวลหนึ่งนะครับ ก็จะเพิ่มสภาพร่างกายไปอีกนะครับ ก็เล่นเกมรับเกมรุกได้แบบสบายๆ แต่ถ้าอะไรถ้าเกิดใครเนี่ยเอาไปเล่น ซี ดี เอ็ม คู่นะครับ ก็แนะนำให้เป็นโล่นะเอาเป็นโล่เลยนะครับ ตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม คู่แนะนำให้เอาเป็นโล่เลยนะครับ แต่ถ้าเล่นตำแหน่ง ซี เอ็ม ตามตำแหน่งมันเนี่ย ผมว่าอัพอัพกล้ามดีกว่านะครับ อัพกล้ามเวลสามนะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะ แล้วก็ค่าแล้วก็ราคาตอนนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะแรง ผมผมเชียร์ให้มันเหลือประมาณสัก สี่ร้อย นิดๆดีกว่าครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะแรงเนี่ย มีคนตั้งอยู่นะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า อนาคตอาจจะตกมา สี่ร้อย กลางๆนะ ผมว่าตอนนี้มันแพงไปหน่อยนะ ผมว่ามันยังไม่ไม่ได้คุ้มราคาขนาดนั้นนะครับ ก็ อ่าเชียร์ให้รอราคาลงอีกนิดนึงแล้วเราค่อยไปจัดดีกว่า แต่ถ้าใครงบเยอะก็จัดได้ครับ ไม่ค่อยผมว่าไม่ผิดหวังนะสำหรับตูเล่เกมรับเกมรุก ก็คือเป็น box to box คือโนหนึ่งเลยนะตอนนี้นะ เล่นเกมรับเกมรุกได้แบบสบายๆนะค่าพลังคือโคตรเวอร์ ก็ยกให้เป็นตูเล่อันดับสองนะครับ ส่วนอันดับหนึ่งก็ยกให้เป็นกูลิตตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นกูลิต ที วาย ก็ได้นะครับสองร่างเนี้ยผมว่ามันใกล้เคียงกันตัวเอาเป็นกูลิตยูโรแล้วก็กูลิต ที วาย เนี่ยผมให้ความน่าเล่นเนี่ยคือพอๆกันแต่ถ้าใครงบน้อยไปเล่น ที วาย คือโคตรเก่งนะผมว่าโคตรเก่งเลย ส่วนใครงบเยอะอยากได้ โอ วี อาร์ เนี่ยผมว่ามาเล่นตัวยูโรเนี่ยก็ยังโคตรเก่งเหมือนเดิมนะครับด้วย stat อะไรพวกเนี้ยผมว่ามันเท้า ห้าห้า ด้วย แล้วก็ส่วนสูงเนี่ยสูงใหญ่ แล้วก็พลังงานท่า skill เนี่ยคือวิ่งได้ทั้งเกม แล้วก็ท่า skill สี่อ่า skill สี่ดาว แล้วก็เรื่องของความไวการยิงการส่งบอลเกมลงเกมรับ แต่ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะ ตัวนี้ก็จะเด่นในเรื่องของเกมรุกนะ เพราะว่า work rate จะเป็นแบบสูงกลางนะครับ ส่วนตัว ที วาย เนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของ box to box นะครับ ผมว่าอ่ากุลิต ที วาย เนี่ยพอๆกับตูเล่เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามถึงความคุ้มค่าน่าซื้อ ที วาย น่าซื้อกว่าเพราะว่ามันถูกกว่านะครับก็ใครงบเยอะก็ไปตูเล่นะครับใครงบน้อยไปกูลิต ที วาย คือจบเลยแต่ถ้าใครงบเยอะมาอีกก็มากูลิตยูโรตัวนี้ก็จบเหมือนกันนะครับด้วยค่าพลังนี่คือโคตรเวอร์นะดูอาจจะน้อยพลังเกมรับหรือว่าสภาพร่างกายอาจจะน้อยกว่าตูเล่แต่จริงๆเล่นเล่นจริงๆอ่ะผมว่าตัวนี้เหนือกว่าตูเล่นะครับด้วยสองเท้าด้วยความไวด้วยแล้วก็พลังแฝงคือครบๆนะเลี้ยงไกลเลี้ยงเร็ว playmaker โหม่งลูกทรงพลังเนี่ยสบายนะครับแล้วก็ค่าพลังไส้ในผมว่าไม่ต้องมองนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยผมว่าคุ้มคุ้มกว่าตูเล่อยู่นะครับ สี่ร้อย เอ็ม ก็ค่อนข้างเยอะคุ้มเป็นกองกลางสายเกมลุกนะครับจริงๆมันเป็นกองกลางสายเกมลุกก็จะทรงเดียวกับซีดานเดบอยนะครับก็เราสามารถเอากูลิตไปคู่กับตูเล่เลยก็คือเป็นคู่ ซี เอ็ม โน หนึ่งไปเลยนะครับตูเล่กูลิตยูโรเนี่ยคือคู่ ซี เอ็ม โน หนึ่งนะตอนนี้นะก็ไปหาไปสามารถไปหาจัดได้สำหรับคนเงินเยอะนะครับโอเคครับก็จบจบไปกันแล้วนะครับสำหรับสิบอันดับกองกลางที่ผมคิดว่าดีที่สุดละแล้วก็น่าใช้ที่สุดแล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มราคานะครับถ้าตัวไหนที่มันราคาแพงอยู่ผมก็ให้เชียร์ให้รออยู่แต่ถ้าใครงบเยอะก็จัดได้สบายๆเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ